สวัสดีครับร้าน Smile IT Service นะครับผมช่างเอ็กซ์ครับวันนี้ก็มาเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับสำหรับ MacBook Pro โมเดล เอ หนึ่งห้าศูนย์สอง นะครับแบตเตอรี่เก่าลูกค้าบวมนะครับผมแล้วก็ไม่เก็บไฟนะครับ เวลาดึงอะแดปเตอร์ออกก็จะมีอาการดับเลยนะครับผมผู้ดับไม่ไม่สามารถใช้ไฟจากแบตเตอรี่ได้นะครับ นี่นะครับแบตเก่านะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องแบตบวมก็มาทางร้านตรวจเช็คเปลี่ยนได้นะครับผมก็ฝากเพจ Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ สามารถใช้บริการได้ทุกสาขานะครับผมไม่ว่าจะเป็นสาขาวัชรพลเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับ เดอะมอลล์ท่าพระเดอะมอลล์บางแคเดอะมอลล์บางกะปิ สาขา Mega Bangna นะครับผมแล้วก็มีสำนักงานใหญ่อยู่ประเวศนะครับ ไอฟิลบางนานะครับลูกค้าท่านใดสะดวกใกล้บ้านก็สามารถใช้บริการได้ทุกสาขานะครับผม ก็จบงานนะครับสำหรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ MacBook เอ หนึ่งห้าศูนย์สอง นะครับผม แบตบวมไม่เก็บไฟนะครับผมวันนี้ครับใช้งานไม่ได้แล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ช่าง X ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ จบงาน